ที่ตัวเองไต่แรงดีกว่าวะจริงจังนะน้อง
ปัญญาอ่อน ขัดให้ ขัดได้
ขัดพ่อมึงไงสัส
มัน
อ๋อ
ขัดได้แล้ว
ไม่มีไต่หรอ
มีเมื่อกี้กดแล้วกู
ปูด
นี่
เฮ้ย เชี่ยเอาจริง damage สูง เดี๋ยวมึงเจอโคตรพ่อโคตรแม่งบล็อกค้าง
มันจะ เทพ
อะไรมันตาย แม่ combo
กูตอบโบได้ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
บล็อกค้างครับน้องพี่บล็อกค้าง มันอันนี้ไปยังเนี่ย
ไอ้สัตว์เหี้ยนี่รอหลอยอย่างเดียว
ก็ตัวกูมันต้องหลอยไหมเนี่ย เสริมความแม่นน้อง
มึงก็เข้าไปสักทีเฮ้ยไอ้เหี้ย
นั่นกูเลยไม่แม่นเลยเหี้ย
เอาดู โคตรควายเลยไอ้สัตว์
ไอ้นี่อะไรเนี่ย The fuck? เอาแปลงร่างกันเสร็จกูจะคอมโบไอ้เหี้ย อะไรของมันเนี่ยเหี้ย
อย่างน้อยล่างมึงก็โหดนะเว้ย
อุ้ยขอบคุณมากที่รับให้อัง
เอ้ยมึงไปมึงไม่ติดสตันเลยนะเว้ยล่างมึงเนี่ย
แมวกูยังกลัวอยู่ดี
กูตามเลยไอ้เหี้ยเอาไอ้สัตว์
กูจะรอหลอย เอ้า
ช่วยกู
โอเคมันตาย โอ้โหเหี้ยมันจะ nerf ทำควยเคาน์เตอร์มันเนี่ยไอ้เหี้ย ขัดให้ เอาให้ตาย
มันไม่ตายกูไม่มี skill
เรียบร้อยไม่ได้โหมด เรียบร้อยมันตายวินไม่เป็นไรอย่างนั้นมันก็ตายสาม กูยังไม่มีโหมดเลยนะ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยขาดให้กู
ขัดแล้ว
เปิดโหมดละมึง
แล้วกูไถไง กูไถไงไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน ไม่ยอมเปิดโหมดเหรอเอ้ยมันเล็งกูเหรอ
อุ้ยเหี้ยกูตายปะเนี่ย
กูเชี่ย ทำไมการดเบรก
มึงได้โหมดยังเนี่ยเทป
กูได้แล้วกูได้แล้ว ทำไมกู
รอม้ารอบต่อไปรอม้า
กระตุกจังเนี่ยยัดแม่ไม่ไหวแล้วเนาะ มันใช้ได้กี่รอบวะ skill มัน
สอง อันนี้เป็นม้าไม่การเบรก กูตายอ่ะ แต่กูยังไม่ตาย
เอ็ดแม
สุดยอดไป่เลย
มาแล้วโหมดสุดกาก
ไอ้เหี้ยกูตาย
โหมดมันกากเอามันกลัวเหี้ยอะไรวะ
ว้าว
<laughs>
กูหลบไม่ได้
เอาไอ้เหี้ยกูตาย ไปไป
มึงอะกากไอ้ควาย
แม่งมัวแต่ขำไอ้เหี้ย เข้ามาไอ้พวกไก่ทั้งหลายเดี๋ยวกูโชว์วิธีการแก้ทางมัน
สรุปมันเปิดด้วยหนึ่งไอ้ควาย
พอจบปุ๊บ มันหนึ่งกูก็เคาน์เตอร์ดิ มึงเป็นไง แล้วกูก็ตาย
กดสอง
Tom Holland. Man, what the fuck? Man, I don't want to talk yo.
เอามันโยนไปไหนวะอ๋อโยนมาหากู อย่าวินมันตายมันตาย ต่อได้ปะ เอาไอสัตว์ โอ้ยเหี้ยมันแปะระเบิด
ถามกูว่าต่อได้ไหมแล้วก็ขัดคอมโบกูไอ้เหี้ย แม่งยาอ่อนชิบหายเลยไอ้เหี้ย
พอจุ๊บปั๊บไอ้น้องความเร็วเป็นของปีศาจ
ความเร็ว bye bye แล้ว
ไม่เป็นไรกูจะได้หมดแล้ว ไอ้มึงรับได้มึงรับได้บล็อกเลยบล็อกเลย
ไอ้เหี้ย รับ ไม่ ปกติ
<laughs> เย็นนี่มันฉลาดว่ะ
โอ๊ย ตรงนั้นมีระเบิดนะเทป
กูเห็นแล้ววิน
อ๋อเหี้ยไม่
มันแปะต่อหน้าเลยสัส ยิงดิมึงเก่งจริงมึงยิงดิยิงดิ กลับมาไม่แบบนี้
ไอ้เหี้ยโคตรควายเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยจังหวะนี้น้องมันบล็อกได้ป่ะเฮ้ยมาวินหลังมึง
พี่ไปแล้วออกไปอ่ะ
โอ้เชี่ยชิบหาย
กูขัด
เอ้ยกูโหมดกูโกงอยู่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
กูจะได้หมดแล้วเนี่ย
สรุป passive มึงทำไงไอ้บล็อกให้เพื่อนอะ
กูไม่รู้มันได้เฉพาะโหมด
โอ้โหเย็ดแม่ชิบหายกูจะไม่ยอมตายสามเด็ดขาด
ช่วยกู
เอ้า
แล้วทำไมมึงไม่ขัดไอ้แมวกาฟิลก่อนวะไอ้ควาย
กูอยากขัดอีกคนหนึ่ง ได้หมดละ เปิดดีกว่าวะกูจะบังคับให้มันเปิดหมด
กูก็เผลอเปิด
ขามัน เอา
เอ้า
เอามันวิน ลุมมัน เจ้าเออสวยมันตาย
กูตายละ
มีกูอยู่น้องไม่ต้องห่วง
reset จักรวาลนะไอ้เหี้ย
อย่าเอ้ยได้นะ มันก็เท่ากับ save ชีวิตกูนี่หว่า
มึงจะรีไม่รี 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 มึงจะรีไม่รี
มันไม่รีก็ตาย ไอ้กูถ่วงไม่ทันว่ะ
เอาดิ มึงอันนี้ดิ โดเมน
เออว่ะกูลืมว่าโดเมนกูมันการเบรกไม่กดครับ รอ skill แรงที่สุดท้ายน้องเอื้อ
Putang ina! Si Optimum Pride! Puking inang yan, Optimum Pride. Tang ina. Babe, si Optimum Pride oh.
แถม
พ่อมึง
ความยาวมันเกี่ยวกับความสูงเลยทิพย์
เผื่อคนสงสัยนะฮะว่าในคลิปเนี่ยมาวินมันหมายถึงอะไรนะฮะความยาวที่มันพูดมาเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมคุยเรื่องฮาแลนด์อะไรนี่แหละผมไม่รู้จักชื่อแกนะฮะปกติไม่ได้ดูบอลนะคือผมเห็นข่าวมานะครับเขาบอกว่าแกแม่งยาว12 นิ้วผมก็เลยมาคุยกับมาวินนี่ผมอธิบายเฉยๆนะไม่อยากให้สงสัยกันนะฮะเอาไปว่าไปดูคลิปกันต่อดีกว่าปล่อยเรื่องของพี่ชายคนนั้นเข้าไปฮะเราอย่าไปยุ่งเลยไอ้เหี้ย
เสียงเหี้ยอะไรวะ
มันเริ่มเกมแล้วไอ้ปัญญาอ่อนไอ้สัส เออกูลืมว่ากูมีคาถานี่เหี้ยคาถาสุดโกง ไม่ได้ไป PCC
อย่างนั้นมันก็ตีบล็อกเลย
มันควรจะเป็น skill ว่ามันควรจะเป็น skill ที่จับมากกว่าจับแล้วก็เผาได้เท่อะ
เป็นเคาน์เตอร์ก็ได้ คิดถึงแบบเก่าจังฝูยามะ
เอาเหี้ยภาษาไทยไอ้สัสจิตแม่โดนเลยเหี้ย โหมาแล้ว damage สุดแรง
ตัวโคตรแรงไอ้เหี้ย กูจะตาย
เอาอะไรตาย มันฆ่าไม่ได้หรอกไอ้นี่ตัวน้ำแข็งอะ skill มันช้าแล้วมึงจะขึ้นไป skill มันได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยเหี้ยโคตรช้าเลยสัส
กูบอก skill มันช้ามากไอ้ผู้ซันตอนเนี้ย
กูไม่ได้โหมดเลยเนี่ยกู400 damage แล้ว กูยังเหลืออีกตั้ง2ขีดอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงต้องตายด้วยวินหมุนถึงจะขึ้นเร็ว อ๋อตัวกูโดนแบนไอ้เหี้ยโอ้สุดยอดไปเลย
ไอ้แค่โหมดแล้วเนี่ย500 damage แค่โหมด
มันเหี้ยอะไรพวกมันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยลองเอาปู่ยามาไปเล่น combo กับไอ้ตัวน้ำแข็งดูวะ
มึงตาย skill จับก็จับโคตรนานเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้าจับน้อง <laughs> เรียบร้อย
ไม่ตีมันไอ้นี่ตัวสุดยอดเลยเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ถ้าไม่ตีมันก็ไม่หลุดออกไอ้เหี้ย
ไม่มีไอ้เหี้ยนี่ด้วย
ไอ้นี่ไอ้ตัว combo ไอ้เนี่ย เมื่อกี้กู
คนตีนที่หายเลยไอ้เหี้ย
มันไม่นับเป็นฮิตมั้งไอ้เหี้ยมันก็เลยไม่มันไม่เนี่ย